อีกหนึ่งรอบครับ พี่น้องชาว biker ทุกๆท่านนะครับ อย่างที่บอกไปนะ เมื่อกี้เราเห็นการเปิดตัวสำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้หลายคนอยากจะรู้เหลือเกิน เรามาเจาะลึก detail กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว All New Daytona หกหกศูนย์ นะฮะ Tiger เก้าร้อย รวมถึงเจ้า Rocket Storm ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณตั้มนะฮะ คุณตั้มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ปอครับ สวัสดีครับสบายดีครับผม
สบายดีฮะคุณตั้ม เอามาเดี๋ยววันนี้เรารู้กันแน่นอนเลยนะครับ
ครับ ครับ
ว่าโปรในปีนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
รถฟีเจอร์แต่ละตัวในปีนี้เนี่ยจัดเต็มอะไรบ้าง
ได้ โอเคครับ
ลุยเลยฮะคุณตั้ม
เดี๋ยวเราจะไปพูดไฮไลท์กันนะ ถ้าเราพูดทั้งหมดนี้ตั้มว่าน่าจะให้
ครับ
สาม ชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับ
<laughs> โอเคเชิญครับ
มาเริ่มกันคันแรกนะครับ
มา
กับ All New Daytona หกหกศูนย์
ครับ
นะครับ คันนี้ราคาอย่างที่พี่ปอบอกไปตอนต้น สามแส แสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท
มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
ใช่จองในช่วงงานนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็เรามีชุดแต่ง
ครับ ครับ ครับผม
สาม แบบ สาม สไตล์
สามแบบสามสไตล์มีสไตล์ไหนบ้างครับ
สไตล์อ่าสไตล์แรกนะครับ เป็น All New Daytona หกหกศูนย์ Pro Plus
Pro Plus มีอะไรเอ่ย
ติด Quick Shift อ่าติดในส่วนของ Triumph Shift Assist หรือ Quick Shifter เนี่ยแหละครับ
อ่ะโอเค
เป็นอุปอ่าติดมาให้
ครับผม
ซึ่งพอรวมกับราคารถแล้วอ่ะ
อืม
มันถูกกับการไปติดไปแยกเองนะ ไปติดแยกเอง
อ่า
ใช่ครับ
โอเค และที่สำคัญที่สุดที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะฮะ ทั้ง สาม แพ็กเกจเนี้ยเราสามารถนำไปผ่อนกับตัวรถได้เลยนะครับผม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับผมอ่ะมา
ใช่ครับอ่ะไปไปต่อคันนี้ก่อนดีกว่า
มาครับ
กับ All New Daytona หกหกศูนย์ ในส่วนของ Touring Plus นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อการเดินทางเนอะก็จะมีกระเป๋า
อ่ะ
นะครับ
ครับ
มีเบาะในส่วนของ Comfort Seat
ครับ
สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Comfort Seat หรือ Low Seat
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็มีในส่วนของยางกันถังนะครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็มีติดในส่วนของ Shift Assist เป็น อุปกรณ์ให้ด้วย
Shift Assist คือมีทั้ง สาม ตัวเลย
ใช่ครับ ในส่วนของ
แล้วก็
Pro Plus อ่า Touring Plus แล้วก็ Sport Plus ครับ
อ่า ก็มีเจ้ากระเป๋าสองใบนี้ให้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม อ่ะมาตัวนี้ครับ
อ่ะในส่วนของอันนี้ นะครับ จะเป็น All New Daytona หกหกศูนย์ Sport Plus นะครับอ่ะตัวนี้จะซิ่งนะครับ
ครับ อืม
อ่ะ ตูดมด
โอ
แน่นอน ใช่ครับ พอ้ใส่แล้วเท่นะครับ
ครับ
อ่ายางกันถังนะครับ
อืม
ในส่วนของกันเฟรม
ครับ
นะครับ กันเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยว เดี๋ยวตั้มเปิดให้ดูนะครับ
เชิญครับ
อ่า ไปดูไฟเลี้ยวกันดีกว่านี่นะครับ
โอ้โห
ไฟเลี้ยวเป็นแบบ scrolling นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ
อื้อหือ
เฉี่ยวมากนะครับ
เหมือนรถยนต์พรีเมียม
ถูกครับ
สมัยนี้เลยอ่ะเออ
ใช่ครับ
คือต้องบอกไว้ก่อนนะ หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะหมอบเกินไปไหม ทาง Triumph เนี่ยเขาเรียกคันนี้ว่าเป็น Sport Touring นะฮะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า Handlebar เนี่ย จะสบายมากยิ่งขึ้นใน riding positioning ถูกต้องไหมครับโอเค
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยว
ใช่ครับ
คือเอาจริงๆอ่ะคุณต้องมางาน มางานแล้วมาลองคร่อมดูนะฮะ
ใช่
ลองมาลองดูซิว่าเฮ้ยมันถูกจริตคุณขนาดไหน
ใช่ครับ
นะฮะ ตอนนี้ไปไหนครับคุณตั้มครับ
โอเคครับ ไปในส่วนของ Tiger กันต่อเลยดีกว่าครับ
ครับ
ได้ครับสำหรับ Tiger New Tiger เก้าร้อย นะครับ อย่างที่พี่ปอบอกไปก็คือ
อ่า ครับ
ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับในส่วนของ จี ที นะครับ ก็คือเน้นใช้งานบนท้องถนน
ครับ
นะครับ เน้นใช้งานบนท้องถนน แล้วก็ New Tiger เก้าร้อย Rally Pro เน้นใช้งานแบบพร้อมลุยเลยพร้อมผจญภัยเต็มที่
ครับ ครับ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในงานนี้ก็คือฟรีกล่องสัมภาระสามใบพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง
อืม คือหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย พอดูแล้วเนี่ย นอกจาก
ครับ
รูปลักษณ์ นอกจากสีที่มันหล่อกว่าเดิมแล้วเนี่ยมีสเปคอื่นๆที่มันแตกต่างไปไหมครับ
ใช่ครับ ใช่อ่ะเครื่องแน่นอนครับ เครื่องยนต์แรงกว่าเดิมสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวกันนะ แรงกว่าเดิม แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม
ประหยัดน้ำมัน ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องครับ
โห
ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอีกครับ
อ่า โอเคและ torque เองก็เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็คือ
ครับ
อ่าแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด
ครับ
นะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ เก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ
อืม อืม
ใช่ครับ ทีนี้ในส่วนของพวกสเปค และอุปกรณ์อ่าเทคโนโลยีต่างๆครับ ก็อัปเกรดหมดเลยนะครับในส่วนของเบรกนะครับ
ครับ โอเค
ก็อัปเกรดเป็นเบรก Brembo Stylema แล้ว
โอ้
นะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เพื่อให้มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับ แล้ว
มีในส่วนของครับ
ตัวเอ่อตัวนี้แหละฮะ ตัวตัวคลัชนี่แหละครับผม
อ๋อ ในส่วนของ Triumph Shift Assist
ก็ใส่มาเลย
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับมีการดีไซน์เบาะใหม่ด้วยนะครับระบบแฮนด์แบบใหม่
อ่า
ลดแรงสั่นสะเทือน
อ๋อ
ใช่ครับ
คือคือต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือผมอ่ะใช้เจ้าตัวรุ่นที่ประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมพูดตรงๆ ตอนนั้นรู้สึกได้บ้าง
ใช่ครับ
มันมีความสั่นสะเทือนมาถึงแฮนด์มั่งแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับใหม่ละ
ใช่ ปรับใหม่ครับ
ตอนนี้ขี่สบายๆไม่มีไม่มีชามือ
สบายเลยครับ ไม่มีชามือครับ
อ่า
แต่จริงๆความการชามือเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาของรถนะครับ เป็น character ของรถ
อ่า อ๋อ ตั้งใจ
ตั้งใจครับ
<laughs> โอเค
ครับ
อ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ตัวนี้ก็จะเป็น Rally Pro นะครับ
Rally Pro ครับ
จริงๆอ่ะ มีคนเคยไปทดลองขี่มาแล้วด้วยนะครับ
อืมอืม
คนแรกของประเทศไทย
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว คุณนัทใช่ป่ะ
อ่า คุณ
ไอ้ยคุณบอสณัฐพัฒน์
คุณบรัตนัทพัฒน์ครับใช่ครับ
เอออยู่ไหนมาป่ะวันนี้
มาครับ มาครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ
อ้าวอยู่ไหนอ้าว
เรียนเชิญคุณบอสมาดีกว่าครับสวัสดีครับคุณบอส
บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีพ่อหนุ่ม
สบายดีครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก
ผมอะเห็นหน้าคุณแล้วเนี่ย ผมจะถามคุณว่าเป็นไงลองเจ้าตัวนี้ไปสเปนนะคุณไปลองมา
ใช่ใช่เราไปลองขี่ที่สเปนมาครับ
เออ
ก็ได้ลองทั้ง สองรุ่นเลย ทั้ง Rally Pro แล้วก็
เออ
จี ที Pro
ครับผม
ครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ถ้าเทียบกับตัวที่แล้วซึ่งเป็นปี
อ่า
สองพันยี่สิบ หรือเปล่า ใช่ไหม
ครับ
สองพันยี่สิบ ก็ตัวนี้แรงขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ถึง
อืม
เปอร์เซ็นต์เวลาพูดแบบ สิบสามเปอร์เซ็นต์แรงขึ้น
อ่า
สิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ลองลองขี่แล้วเป็นไงครับ
torque มาดีมาก
อ่า อ่า
torque แรงมากครับ แล้ว
ครับ
ซึ่งเวลาเราใช้ความเร็วสูงเรียกงี้ดีกว่า รถมันไปได้อีกอะครับ มันไม่ต้องรอรอบหรือรออะไรเลย
อืม
มันสามารถ
อืม
เปิดคันเร่งแล้วมันไปต่อได้เลยครับ
ครับผม
ระบบแฮนด์เป็นไงบ้างครับคุณบอสครับ
ระบบแฮนด์อ่าระบบแฮนด์อันนี้รู้สึกว่าเหมือนคันนี้จะกว้าง
ครับ
กว่าตัว จี ที Pro นะครับ ก็บังคับง่ายครับ ด้วยความที่เขาต่ำลงนิดนึง
ใช่ ปรับเปลี่ยน
ทำให้เวลาเรานั่งบังคับเราไม่ปวด
ครับ
ไม่ปวดช่วงบ่า แล้วเวลาเรายืนผมรู้สึกว่ามัน control รถง่าย อ่า
แล้วเป็นไงพอไปลุยทางกรวดได้ข่าวว่าคุณนี่ซัดกระจายเลยนะทางกรวดคุณเนี่ย
อ่า ผมผมซัดกระจายครับ แต่ชาวต่างชาติเรียกว่านอร์ดิกแล้วกัน เขาซัดกระจายกว่าผม
เอาจริงคือสื่อต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ขออนุญาตใช้คำว่าแม่งอดีตนักแข่งกันนะ
ใช่
<laughs> เออ
เอ้ยแต่พอไปคุยเขาเป็นนักแข่งกันมาหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ซึ่งเวลาเขาเลี้ยวอ่ะเขาเขา drift เลย
ครับ
อ่าแล้วผมก็ไปถามเขาว่า มันมันรถคันเดียวที่ผมขี่อยู่หรือเปล่า
<laughs>
แต่ว่าไปแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่าที่เขาขี่อยู่อ่ะเออแต่มันคือคันเดียวนะอยู่ที่ skill
เออเออ
<laughs> ซึ่งแรงมากแรงมาก
และแต่ว่าสรุปว่าประทับใจมากทั้งสองตัวเลย
ประทับใจมากครับ ทั้งสองตัวเลย
แล้วดูจากทรงคุณนะให้ผมทายนะ คุณต้องแรลลี่ คุณชอบแน่แรลลี่เนี่ย
ใช่ผมชอบผมชอบแรรี่มากเพราะว่าด้วยความที่รถมันสูงด้วยมั้ง
เออ ใช่
แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าด้วยความที่เขาใช้ล้อ เอ๊ะยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนะ
ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดครับ
อ่า
ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ
อ่า
มัน ไม่รู้จะพูดยังไง แต่พูดว่า feeling มันแตกต่างกับตัว
ใช่
ตัวจี
สิบเจ็ด นิ้วแล้วกันครับ
ที ครับ
อืมอืม
อ่าเวลาเข้าโค้งเวลาใช้ความเร็ว แล้วก็ด้วยความที่เป็นซี่ลวดแล้วเป็นยางเขาเรียกว่า radial
ยาง ครับ
ไม่มียางใน
ครับครับครับ
รู้สึกว่ามันมันถึงมันถึงใจเวลาถึงใจใช่ชอบมากเลยครับ
ชอบชอบนะโอเค โอ้แล้วสีแบบ
สีใหม่สวย
สวยอะสีเออสีเก๋
ใช่
สีเ
มากเลยอะ
ใช่ครับเป็นสี Ash Gray
ทาๆตัดส้ม
เออเออ
ครับ Intense Orange
เราเรามีทั้งหมดกี่สีอะ
ใช่ครับ
สามสีครับ อย่างละสามสีเลยครับ
อย่างละสามสี
อย่างละสามสี
ใช่ครับ
ผมชอบสีนี้ว่ะผมว่าแม่แบบดูเหมือนกับแบบ
ใช่ นี่พี่ปอ ผมมีอะไรจะบอก
ครับ
อย่างตรงเนี้ยครับ
อืม
พัดลมดีไซน์ใหม่ด้วยนะ ก็
อ
อ๋อเหรอ
คือเวลาสมมติพัด่พัดลมออกมาครับ
า
อ่าฮะ
มันก็จะพัดไม่เข้าตัวเรา
ใช่
พอไม่เข้าตัวเราไม่มีความร้อน
อ๋อ
ปกติเวลาเรานั่งบางทีเข่า
โอ้โห
ใช่ครับโอ้ย
มันจะสุก เข่าเข่าเดือด
เข่าหรือไข่เข่าหรือไข่
กะ อ่าไข่ไข่ไม่เท่าไหร่อันนี้ <laughs> คันนี้ไข่ไม่เท่าไหร่อ่ะเข่าเข่าก่อนแล้วกันพี่อันนี้
เออ โอเค
ครับ
อ่ะ
ถ้าเป็นไข่เดี๋ยวต้องเป็นตัว Scrambler พันสอง
ครับ
เอาเอ่อเดี๋ยวเอ้ยนัดเดี๋ยวไปด้วยกันเลยไหมล่ะ
ได้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าผมว่าทรงอย่างคุณน่ะ Rocket อ่ะ The Storm is coming คุณต้องโดนนะ
อุ้ย
ไว้
คุณต้องโดนเอามามาด้วยกัน
คุณอยากนี่คุณอยากใช่ไหม
คุณไปบอกอะไรเขาหรือเปล่าครับ
เลย
คุณตั้ม
เออ
ครับ ได้ครับ
ผมอยากลองมากเลยครับพี่
นะน้องสองคนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อตอนอ๋ออ๋อมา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 
คันนี้คันนี้ ตัวรถที่แรงซีซีเยอะที่สุดในโลก
อ้ามา โอเค
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สำหรับ production bike อ่ะใช่เลย
กับอันนี้เลย ครับ ใช่ครับ
ครับผมอุ้ยคันนี้ผมออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยลองนะ แต่ผมเคยมองแล้วแบบอุ้ยเย้ายวนจังเลยอ่ะ
อ่า มันคือ Legend
ใช่ครับ
Rocket ทรีเนี่ยมันคือ Signature ของ Triumph ซึ่งไม่มีใครบ้าทำมา แล้วมันเป็นตำนานมันทำมานานมากแล้ว
อืม
แล้วแบบ โอ้โห ดูเครื่องเดี๋ยวคุณ ผมนึกว่ารถอะไรว่าพวกรถแบบไอ
แบทแมนใช้อย่างนี้ได้ไหม
แบบ คือต้องแบบพวก drag อ่ะ คิดถึงแบบ
อ๋อ
drag car แบบโอ้โหอ่ะไหนเล่าเลยฮะเป็นไงฮะคันนี้
ครับ ครับอันนี้นะครับเป็น Rocket ทรี Storm นะครับในส่วนของ
ครับ
จี ที ส่วนอันนู้นจะเป็น R
ครับ
นะครับ R ก็คือเป็น Roadster
อ่าฮะ
Racing นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้มีความเป็นเดินทางนะครับ มีความเป็นแบบ
อืม
Cruiser นิดๆ เพราะดูจากพักเท้านะครับ
ครับ
พักเท้าจะเป็น forward
ครับครับ
อ่าอันนู้นจะเป็น middle
อ่าโอเคอันนั้นก็จะแบบสปอร์ตซิ่งๆหน่อย
นะครับ ความเท่ก็จะแตกกัน ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ cruiser โอเค
อืม
ใช่ครับ ทีนี้
อุ้ยนี่มีมีมีที่พิงหลังให้กับสำหรับคนซ้อนด้วย
ถูกต้องครับในส่วนของ จี ที นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมาให้เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่โปรโมชั่นนะครับ
อันนี้คือได้เลย
ใช่ครับนี่เลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลย
อ่า
นี่ให้ให้ทุกท่านได้ดูเลย ก็คือออก Rocket นะครับ
ครับ
ฟรีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับหกอย่างนี้เอ้ยแปดอย่างนี้
โอ้โห อ่า
นะครับ รับไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับสองรุ่นนี้
คือ คือต้องบอกว่าอย่ารอช้า
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดผมมั่นใจเลยใครที่คิดว่าอยากได้ Rocket เนี่ยอันนี้คือเวลาดีที่สุดที่คุณจะมาซื้อนะครับผมแล้วคุณดูนะทำไอ้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
Storm เนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นว่า ไฮไลท์เด่นๆ ความดุของมันคืออะไรฮะ นี่เลยฮะ All Black Engine ที่เราเห็นกันนี้
ใช่ก็คือมีการคุมโคมดำใช่ครับทั้งคันเลย
คือมันจะขลึมมากใช่เนี่ย ใช่ เท่มาก เท่มาก
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเจ้าคันนี้เท่มากนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
คือตรงนี้ฮะเขาเรียกว่าเพลาขับหรือเปล่าครับ
ใช่ครับขับเคลื่อนด้วยเพลา
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเท่มากเลยพี่ผมมองครั้งแรก
นะครับ ตัวนี้ ครับ
อืม
แล้วโหทำไมมันดูยิ่งใหญ่อย่างเลย
ใช่ครับ
รายละเอียดเขาดีจริง
ดูดุดันมาก
แต่จริงๆแล้วครับไฮไลท์ของรถตัวนี้มันคือเรื่องของกำลังเครื่องยนต์
อืม เท่าไหร่ครับ
ครับอ่าเครื่องยนต์นะครับ สองพัน อยู่ในพิกัด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับสามสูบ
ครับ อ่า
แรงม้าเพิ่มขึ้น
โอ้โห
สิบห้า แรงม้า
เป็นเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า
โอ้โห
เดี๋ยวกันนะ
โอ้โห
แรงมาก
คุณมันคือร้อยแปดสิบกว่าแรงม้า มันคือรถสปอร์ตนะ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณเอาไปใส่เจ้ายักษ์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้ร้อยแปดสิบสอง
บ้าบอ
ร้อยแปดสิบสองแรงม้า
เออ
แค่น้ำจิ้มครับ แรงบิดต้องดูแรงบิด
โอ้จะเท่าไหร่เชียวจะเท่าไหร่เชียว
อ่า
สองร้อยยี่สิบห้า แรง เอ้ย สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรครับ เพิ่มขึ้นมา สี่ นิวตันเมตร นี่คือระดับโลกนะครับ
พี่ผมใส่เกียร์หนึ่งไม่ไปร้อยกว่าแล้วเหรอฮะ
ไม่เว้ย คือหลาย ๆ คนเนี่ยสงสัย เฮ้ย แรงขนาดนี้ ทรงขนาดนี้ ล้อเท่ขนาดนี้ มันขี่ดีไหม ผมบอกเลยนะโค้งนี้แม่งแบบแบนได้เลยอ่ะ
อ่า
คือขี่ดีจริงๆก็ขี่ดีขี่ดีมาก
จริงเหรอ จริง โดยทั่วไปเท่าที่ผมลองรถ
เออ
ยางยางหลังใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะเข้าโค้งค่อนข้าง
อ่า นั่นไง
มันมันต้องทิ้งตัวเยอะแต่เจ้าคันนี้
เออ ท้าเลยดีกว่า ท้ามาเจอ Rocket ทรีนี่แหละ
<laughs>
ครับ
เออ
ได้ครับ
นะฮะ
ผมขอย้ำเรื่องราคาอีกเรื่องนึงนะครับพี่ปอครับ
เชิญครับ
ก็คือตัวนี้นะครับ Rocket ทรี Storm จี ที นะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท
อืม
ไอ้ไม่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขออภัย ผมนอนน้อยเหมือนคุณชิน <laughs> นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Rocket ทรี
สงสัยเตรียมงานหนัก
Storm R นะครับ
ครับผม
หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่า
แล้วก็ฟรีแพ็คอุปกรณ์เสริมแท้นะครับ มูลค่า เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท
โอเคอ่ะ
ก็คือได้ของแถมเกือบแสน
โอ้อ่ะงี้เมื่อกี้เราเห็นเจ้า All New Daytona กันไปแล้ว เห็น Tiger เก้าร้อย กันไปแล้ว Rocket ทรี
ใช่ครับ
กันไปแล้วตอนนี้ต้องขอบคุณก่อน
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณคุณบอส
ขอบคุณบอสมากเลย
ขอบคุณมากเลยคร
มากครับ ขอบคุณบอสมาก
ครับขอบคุณ
ับ
ครับ
มากสำหรับ
ครับผม
ใช่ครับ
มาที่ไปสเปนมาด้วย ไปลองรถมาด้วยนะ
ยังไง ถ้าอยากลิ้มลองความสนุกความมันกับท้องถนนบนท้องถนน
อ่า ครับผม
ไทเกอร์เก้าร้อยครับ อยากให้ลอง
นะฮะ โอเค สุดยอดน้อง thank you
ไปแล้วครับ ผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม อ่ะ
โอเคครับ พี่ปอครับ ไปต่อกันดีกว่า
เราไปกันตรงที่ของแต่งไหมไอ้รถแต่งรถแต่ง
รถแต่งฝั่งนี้ก่อนไหมพี่อ่า
อ่ะมา มาเลยครับผม
นะครับกับรถคันแรกของเรานะครับก็คือ
ครับ
Speed สี่ร้อย นะครับ เป็นรถน้องเล็กของเรานะครับ
โอ้นี่คุณน้องนี่น้องเล็กเหรอ
รุ่นใหม่เลย น้องเล็กครับ
ผมตอนแรกผมนึกว่า Thruxton ทรงคือแบบ Thruxton เลยอ่ะ
อ่า ใช่ครับพี่พี่ดูรถที่เป็น standard ของมันก่อนนะครับ
อ่า คือคันนี้
ใช่ครับ นี่คือ Speed สี่ร้อย
โอ้โห
และอันนี้คือ Speed สี่ร้อย ที่ custom โดยสำนักแต่งชื่อดังที่ดังในระดับโลกด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ ที่หล่อๆที่ชื่อหมูหยองคนนี้วะเนี่ย
สวัสดีครับผม
ใช่ครับใช่เลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
พี่บอส
ครับพี่หมูยอง
หมูหยองสวัสดี
ครับพี่ตั้ม
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็คือ Speed สี่ร้อย นะครับ Custom by Sus Custom ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Inspiration เป็นไงครับผม เล่าเลย
ก็เจ้าตัวนี้นะครับเราก็ได้ดึงความเป็น Zeus Custom นะครับที่มีในเรื่องของงาน
อ่า
craft เป็นหลักนะครับ
ครับ
อย่างเช่นท่อที่เราดีไซน์โค้งเดี่ยวออกมาแบบนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็งานของตัวถังน้ำมันที่เราอยากจะโชว์ถึงความแบบดิบ
ถัง
real ของมันนะครับซึ่งผมมองว่าเจ้าตัวถังของของ
ครับ
Triumph Speed สี่ร้อย เนี่ย
อืม
ถัง shape เขาสวยอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแค่ว่าจะดึงทำดึงยังไงให้ให้เขาดูดุดันขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมีงานหนังที่เข้ามาครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยผมแต่งมาในสไตล์ Cafe Racer เพราะว่าหลักๆที่ที่ Zeus Custom ถ้าทุกคนมองภาพเนี่ยจะนึกถึง
อืม
Cafe Racer เป็นหลักเลย
ครับครับ
ก็เลยกลายเป็นแฮนด์หมอบจับโช้คแบบนี้ แล้วก็
อืม
ดีไซน์ในส่วนของเบาะเป็นตูดมดขึ้นมานะฮะ
ครับ เอ๊ะเอ๊ะมีความรู้สึกว่ามันมันมันโหลดนิดนึงป่ะเออ
โหลดลงใช่ไหมใช่ เจ้าตัวเนี้ยผมเนื่องเนื่องจากตัวตัวรถผมอยากให้มันเหมาะกับการขับขี่ในเมือง
ครับ
ซอกแซกว่องไวได้ได้ทุกที่ก็เลยปรับเจ้าตัวโช้คหลัง
ครับ
เปลี่ยนไซส์ให้มันสั้นลงประมาณเกือบ สอง นิ้วอะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเสริมในเรื่องของการขับขับขี่ด้วยซ้ำไป
ไม่ได้เสียสมรรถ เอ่อ power อะไรเงี้ยใช่ครับ ก็ก็เพียงแค่ทำให้มันฟิตกับ
อ่า
body คนที่สูงประมาณ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ ได้สบายเลย
อย่างเงี้ยขอขอลองคล่อมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ Please don't sit นะครับ กรุณานอน
โอเค แต่ตามตามคุณไม่คุณไม่ต้องคล่อมเลยเพราะว่าคุณคล่อมได้ทุกคันอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
สูงเหลือเกิน
ลองดูฮะ ส่วนสูงพี่ปอเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้นึกว่าสองเมตรห้าสิบ
<laughs>
ร้อยร้อยเจ็ดสิบสาม
ร้อยเจ็ดสาม
เนี่ยฮะ ดูดูตำแหน่งของขาครับนี่คือ
ใช่โหเท่มาก เป็น cafe racer
ใช่ ก็คือ
ยกระดับเลยนะพี่เนาะ
ใช่ frame เนี่ยไม่ได้ต้องตัดนะครับเพียงแค่เปลี่ยนโช้คหลังเนี่ย position ท่านั่งก็จะได้แบบนี้เลย
ครับ อ่า ครับโอ้ยแฮนด์ผมชอบแฮนด์มาก
เนี่ยครับ
ดุดันตลอด
ครับผม
ใช่ครับ
เลยนะ
ขอบคุณครับพี่ปอ
แต่ต้องแต่ต้องเด็กๆหน่อยนะ หลังผมไม่ค่อยไหวแล้ว
<laughs>
คือก้มแบบ
<laughs>
cafe racer เลยนี่อยู่ที่ประเทศอังกฤษโอเคเท่มากขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ ครับผม
ถ้าอยากแต่งแบบนี้พี่หมีหยองครับ
ครับ
งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
งบประมาณใช่ไหมฮะ เจ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เจ้าตัวนี้ไม่ไม่ได้แต่งเป็นแบบ full custom ที่ต้องตัดหั่น frame เลย ก็สามารถที่จะทยอยแต่งได้ถ้าเกิดว่าอยากแต่งแบบเต็มแบบนี้เลยก็อยู่ประมาณ
อ่า ครับ
เก้าหมื่นห้าพัน
อืมเก้าหมื่นห้าบวกกับราคารถ
อ่า ครับ ราคารถ
Speed สี่ร้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
อืม ครับ คือเอาจริงอ่ะราคาเนี่ยมันไปแพงตัวตัวนี้เพราะเราเปลี่ยนทั้งเซ็ตเลยอ่า
โห ครับ ใช่ใช่ใช่ คือผมมองว่าเจ้าตัว Speed สี่ร้อย เนี่ย Triumph ก็ถือว่าให้มาเกินราคาเลยเอานะฮะในเรื่องของกำลัง
ครับ ครับ
สี่ร้อย พร้อมกับ part อะไรต่างๆ เนี่ย ถือว่างานนี้เนียบดี
อืม
นะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากอะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าคุ้มฮะ
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดมี budget ก็จัดเต็มไปอย่างนี้
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่า budget น้อยหน่อยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนโช้คก็ได้แต่ว่าเราก็ทำทรงนี้ได้ก็ไปที่ซุสได้เลย
อ่า ใช่ ใช่ครับจะเริ่มเปลี่ยนแฮนด์จับโช้ค
ครับ
เปลี่ยนท่อไปทีละนิดก็ได้ ไปจนถึงเบาะพวกนี้ครับทำได้หมดเลย
อืม โอเคขอบคุณครับ
วันนี้ผม นี่ผมชอบไฟเลี้ยวมาก
ครับผม ไฟเลี้ยวหลังครับนี่เป็น
โอ้ยอันนี้ไฟเลี้ยวเหรอ
ใช่ครับไฟเลี้ยวหลัง
ไฟเลี้ยวหลังครับ
นึกนึกว่าน็อต
นะครับ ใช่ครับนี่ครับ
น็อต
ไม่ใช่น็อตใช่ไหมนี่ไฟเลี้ยวเหรอ
เล็กมากนะครับ
ใช่ด้านหลังก็จะเป็นแบบพิน
ว้า
ด้านหน้าก็จะเป็นไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ครับ
อ่
มาพร้อมกับ
เท่
า
กระจกปลายแฮนด์นะฮะ
มากนะครับ ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับ
ใช่ใช่คือจริงๆอะถ้าเรามองมาจากด้านหลังเนี่ย
ครับ
คือตรงนี้เขาไม่มีอะไรคลุมอยู่เลยฉะนั้นเนี่ยเห็นแน่นอนเวลาเปิดไฟเลี้ยวเท่มากเท่มาก
ครับ ใช่ใช่ ความจริงมันเป็นแบบ blink แบบราวเลยครับ รอบทิศทางเลย
เออเออดูแบบ futuristic แล้วก็ดูคลาสสิกในเวลาเดียวกัน
ครับ
ขอบคุณคุณหมูหยองมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากพี่ปอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตั้มครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รถรถเท่ทุกปีเลยนะเราอ่ะโอ้สุดยอด
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าขอให้ร่วมกับ Triumph อีกนะฮะ
อ้าว
ยินดีเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูดูด้านนู้นนะครับเชิญเลยครับครับ
ได้เลยครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับกับน้องเล็กของเรานะครับ ก็คือ
ครับ
Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
คันนี้ก็ผมบอกเลยว่าถ้าพี่เห็นตัวจริงแล้วเท่มาก
ใช่
เพราะอันนี้คือการยกระดับให้รถที่เป็นแนว Scrambler อะ เป็น Scrambler ที่ดุดันยิ่งขึ้น
เท่จริง
นะครับ
แล้วก็สำนักแต่งเขาเนี่ย K-Speed นี่เขาชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
นะฮะเพราะเขามีหัวเรือใหญ่อย่างคุณเอกยืนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์หน่อยฮะเอกครับ
นี่ก่อนก่อนอื่นนะครับก่อนเรามาดู
ครับ
custom เราให้ดูดูรถเดิมๆก่อนนะครับ
นู่นเลยเนาะ
รถเดิมๆนะครับ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับราคา
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
คือจริงๆก็หล่อมากแล้วนะ
ใช่ครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ
เออแต่พอมาแต่งเนี่ยโอ้โห character character มันชัดเจน
แต่พอหันมานี่ หล่อกว่าเดิมอีก
ใช่ครับผม
ไหนลองเล่าในเรื่องราวของ inspiration หน่อยนะฮะ
Inspiration ก็คือ นิยามผมคือขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่าแค่นั้นเองจริงๆอ่ะ
โอ้ย <laughs>
จริงๆรถสวยอยู่แล้ว แต่ว่า เดิมๆสวยอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มเขี้ยวเล็บให้มัน
ครับ
ให้ท่อมันเป็นท่อสไตล์ Scrambler
อ่ายกระดับนะ
อ่า
อ่าให้
พี่เนาะ
ใช่
เฟรมเฟรมสั้นลงเนี้ยเบาะเล็กเบาะเล็กลง
ครับ อืม
ร้อนไหมเนี่ยร้อนเปล่าได้อยู่
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่
<laughs> พี่เอกทำอะไรไปบ้างครับ ผมผมแอบเห็นว่า
ก็มี
แบตเตอรี่ไปอยู่ข้างด้านล่างเหรอพี่โอ้โห
ใช่ใช่เพราะว่าการทำเฟรมใหม่ท้ายใหม่เนี่ย
ครับ
ข้างในมันมีแบตเตอรี่แล้วมันเอาทุกอย่างเข้าไปรวมข้างในนั้น
อืม
แล้วย้ายย้ายแบตเตอรี่ลงล่าง
ครับ
เพื่อให้มันดูให้มันสามารถใส่แบตเตอรี่ได้
อืมอัน
อืม
ท่อ
นี้ถามอย่างนี้ดีกว่าทำอะไรใหม่บ้างคือจะได้เห็นกันแบบเอา
โอ้เยอะพี่
นะครับ
เป็นว่าจุดไหนที่แบบเป็นจุดใหญ่ๆเลยอะที่แบบ
จุดใหญ่ก็ท่อครับ ท่อท่อแนวเนี้ยคือเป็น Scrambler ต้องเป็นแนวนี้
ชัดเจน อ่า โอเคแล้วก็อย่างที่เราเห็นแบตเตอรี่ย้าย
ปริยาแล้วก็เฟรมท้ายนี่
เปลี่ยนท้ายทำใหม่เบาะเปลี่ยน
เฟรมท้ายใหม่
เล็กเล็กสั้นลงเบาะ
ใหม่
โอเค
ใหม่
ครับเบาะใหม่
อ่ะ ไอ
ย้ายไม้ลงล่าง
เรือนไม้ใหญ่ลงล่างโอ้โห
เรือไม้ ย้ายไปอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีชุดชุด part ที่ผมทำขาย production รถ standard
เอาตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้แล้วก็เนี่ยเครื่อง มีครอบเครื่องซ้ายขวา ให้มันดู
สวยมาก
ดูสไตล์รถเป็นรถ custom บังโกหน้าด้วย
ตอนเนี้ย หลายคนอยากรู้แล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Scrambler สี่ร้อย ต้องยอมรับว่าราคาดีมากๆอยู่แล้ว
ใช่พี่
ถ้าอยากจะแต่งให้เท่มี character อย่างนี้เนี่ย เท่าไหร่ครับ คุณเอกครับผม
ประมาณประมาณแสนกลางๆครับผม
แสนกลางๆนะ
ครับใช่
โอ้โหแต่กลางๆก็ออกมาหล่อขนาดนี้เลยนะครับ
ออกมาหล่อนี้เลยครับใช่
ก็คืออย่างนี้เลยแสนกลางๆก็คือได้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค อ่ะแล้วแต่เลยนะ ชอบสไตล์ไหน
ใช่ครับ
แนว cafe racer futuristic หน่อย มีความคลาสสิกหน่อยก็ไปด้านนู้นเลย
ครับ
นะครับซูสหรือว่ามาที่ K-Speed ก็จะมีความบึกบึน
อ่าดุดัน
นะฮะ ดุดันสไตล์ของคุณเอกเขา
ครับ นี่ล่าล่าสุดพี่เอกเขาก็เพิ่งแต่ง
ครับ
Speed สี่ร้อย ไปคันหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่เป็น
อ่า
Tracker
เอาเป็นเอาเป็น
ใช่ครับเป็น Tracker ครับ
ใช่ขายขายแล้วด้วย
Tracker
โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
โซแล้วเรียบร้อย
ก็แนวแนวเขาอยู่แล้วอ่ะเขามาทรงนี้ตลอดเลย Tracker อย่างเงี้ยเออ
เอาเลย ใช่ Tracker
ครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ได้ครับดีครับ
เอกขอบคุณมากครับ
มากครับพี่เอกครับ
ขอบคุณมากครับผม
ได้ครับพี่เอก
อ่ามา
ครับ
เอามาคุณตั้มเรามาพูดคุยถึงโปรในปีนี้ดีกว่า
ครับ โอเคครับ มาพูดถึงโปรนะครับ
ครับ
จริงๆก็ปีนี้นะครับ Triumph มาครบทุก segment จริงๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Modern Classic
อืม
Roadster Adventure
ครับ
Rocket ทรี
ครับ
และการกลับมาอีกครั้งของ segment ที่เป็นสปอร์ตของ Triumph อย่าง
อืม
All New Daytona ที่พี่ปอนั่งอยู่
ครับผม
นะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งบูธนะครับ ในส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับ รับข้อเสนอทางการเงินสูงสุดนะครับ สองแสน บาท
อู
นี่โดย้เฉพาะคันนี้ครับ คันนี้ สองแสน นะครับ
คือเอาจริงๆนะ คันเนี้ยผมชอบมากเลยนะ คือดูโม่งเขาดิ คือเอางี้ดีกว่า ถ้าคุณขี่คันนี้เนี่ยนะ ไม่มีใครเหมือนคุณบนท้องถนนแน่นอน แล้วคือแบบเห็นแล้วจะต้องแบบ เฮ้ยคำแรกเลยนะ เฮ้ย รถอะไรวะ เสร็จปุ๊บ
ใช่
เฮ้ย Triumph คือนี่รถสองแสน
ลด สองแสน ครับ ก็คือข้อเสนอทางการเงิน สองแสน บาทครับ ในส่วนของ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ อาร์ ครับ
โหย
ใช่ครับ
เอาเถอะใครอยากได้มันถึงเวลาที่คุณต้องต้องสอยแล้วอะ
<laughs> ครับ
เออเอานอกเหนือจากนั้นละฮะ
นอกเหนือจากนั้นครับ ก็คือในส่วนของเสื้อผ้าและอุปกรณ์สวมใส่นะครับลดราคาสูงสุดถึง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะครับ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้ไปยืมมา
นะครับ ใช่ตัวนี้ก็ลดราคานะครับ
ไปยืมมาเมื่อกี้ ป้ายยังอยู่เลย
<laughs> แล้วก็ยังไม่หมดครับก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์เสริมในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับก็คือ
<laughs> ครับ อ่า
indicator
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ Triumph Shift Assist ก็คือระบบเปลี่ยนเกียร์ไม่ใช้คลัตช์เนี่ยแหละ
อืม
ใครที่ยังไม่ได้ติดคันไหนอยู่ก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืมอืมอ่ะ
ใช่ครับ นี่คือภาพรวมของบูธ
นะครับ
Triumph ทั้งหมดนี้ครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่เริ่มพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันสื่อ
ใช่ครับอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
มีนาคมถึง
ถึง
เจ็ด เมษายนนะครับ
นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ คุณตั้มไม่มีอะไรเสริมแล้วนะ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเค เอาหมดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ผมบอกได้เลยนะครับ คือคุณดูอยู่ที่บ้านเนี่ย มันยังแบบมันยังติดติดอยู่อะมีโอกาสมาเยี่ยมบูธ Triumph นะฮะ มาลองคร่อมดูเลยฮะ แต่ละคันแต่ละคัน ถ้าคร่อมเสร็จแล้วคุณคิดว่า โอเค ตัดสินใจแล้วนะฮะ ก็จองได้เลย หรือไม่ไปที่ dealer ไปลองก่อนก็ยังได้ไปลองเลย
ใช่ครับ มี สิบสองแห่งทั่วประเทศ
ใช่ สิบสอง แห่งทั่วประเทศไปลองเลยนะ ไปลองเสร็จปุ๊บ มาจองที่นี่ได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีจริง ๆ
ครับ
นะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ปีนี้นะ All New Daytona หกหกศูนย์ Tiger เก้าร้อย นะครับ รวมถึงเจ้า Rocket ทรี Storm ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆรุ่น Triumph ปีนี้จัดเต็มจัดให้แน่นอน Triumph for the ride แล้วเราเจอกันครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ